โลกกำลังมุ่งไปในทางที่ชั่วร้าย ถึงเวลาที่คริสตจักรจะต้องมีจุดยืนที่ชัดเจน เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาได้ส่งสัญญาณปลุกเตือนไปถึงคริสเตียนมากมาย หลายคนมาเชื่อเป็นระยะเวลายาวนาน บางคนเชื่อมาหลายเดือน บางคนเชื่อมาหลายปี บางคนรับใช้มาเป็นทศวรรษ พวกเขารักคริสตจักรของพวกเขาและเชื่อมั่นในคำสอนจากธรรมาสน์นั้น พวกเขาเชื่อว่าคริสตจักรของพวกเขามีสิทธิ์ในความรอดและในการรับบัพติศมา เสียงดนตรีและโปรแกรมนมัสการได้รับการยอมรับและมีโครงการเยาวชนที่โดดเด่น คริสตจักรมีหัวใจแห่งพันธกิจและแน่นอนว่าไม่มีคริสตจักรใดที่สมบูรณ์แบบ เสียงปลุกตื่นที่รุนแรง แต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาชี้ให้เห็นชัดเจนว่าผู้เข้าร่วมคริสตจักรมากมายถูกปลุกเร้าอย่างรุนแรง เหตุเพราะคริสตจักรมากมายไม่ได้ลงลึกในความเชื่อแห่งศาสนศาสตร์ที่ถูกต้องทั้งหมด หลายคนโศกเศร้าเพราะเหตุที่ธรรมาสน์มีแต่ความเงียบงันในเรื่องของคำพยากรณ์และสถานการณ์โลกในวาระสุดท้าย พวกเขายอมรับว่าจะต้องแสวงหาเพิ่มเติมในความจริงจากเนื้อหาในออนไลน์ ถึงกระนั้นคริสตจักรก็ยังไม่ยอมยืนหยัดอย่างชัดเจนในจุดยืนที่ถูกต้องต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโลก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 7 ตุลาคมที่อิสราเอลนั้นส่งผลให้คริสตจักรมากมายตื่นตัวขึ้น เหตุการณ์เขย่าอิสราเอลในวันที่ 7 ตุลาคมคือตัวพลิกเกม แน่นอนว่านี่คือการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่มาสู่คริสตจักรมากมาย เหตุการณ์พาดหัวข่าวของความขัดแย้งในตะวันออกกลางดูเหมือนรุนแรงเกินไปและไม่ได้ละเอียดอ่อนต่อผู้เชื่อเลย ข่าวเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ผู้เชื่อรู้สึกดีเลยแม้แต่น้อย การพูดถึงสถานการณ์แห่งสงครามไม่ได้เป็นกลยุทธ์ที่ดีเลยต่อการเติบโตของคริสตจักร พวกเขาคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้หนุนใจให้คนขับเคลื่อนด้วยวัตถุประสงค์ของพระเจ้า เพราะอาจจะสร้างความแตกแยกได้ ดังนั้นฉันจึงได้รับอีเมลมากมายจากทั่วสหรัฐซึ่งพูดถึงเรื่องราวดังนี้ว่า แจน ฉันรู้สึกผิดหวังมากๆที่คริสตจักรที่ฉันได้เข้าร่วมนั้นไม่ได้พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอิสราเอลในเรื่องวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคมเลยด้วยซ้ำ พวกเขากล่าวถึงเกมฟุตบอลของฮุสตันหลายต่อหลายครั้ง แต่กลับไม่พูดถึงอิสราเอล ทั้งๆที่เรื่องราวเหล่านี้เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก พวกเขาไม่อาจอ้างได้ว่าไม่รู้ เพราะมีรายงานข่าวครอบคลุมไปทั่วทุกสื่อทั้งกลางวันและกลางคืนมาตลอด 3 เดือน ใครจะอ้างอีกได้ว่าไม่รู้ ตอนนี้เราทุกคนได้แต่เฝ้าดูการประท้วงที่น่าสะอิดสะเอียน เพื่อร้องขอให้โลกเติมน้ำมันให้กับชาวยิว บางคนบอกว่านี่คือสงครามโลกครั้งที่ 3 บางคนบอกว่าสงครามโลกใกล้เข้ามาแล้ว สิ่งนี้สะท้อนว่าโลกกำลังมีสิ่งชั่วร้ายระดับใหม่เกิดขึ้นแล้ว มันเป็นเซลล์มะเร็งร้ายที่กำลังก่อการร้ายและฝังรากลึกในอเมริกา แคนาดา ยุโรป และหลายที่หลายแห่งทั่วโลก ความเงียบงันของคนเลี้ยงแกะมีรากฐานมาจากศาสนศาสตร์ ฉันได้ยินเรื่องราวความเงียบงันของคนเลี้ยงแกะแทบทุกวัน คำตอบแห่งความเงียบงันมาจากรากฐานของศาสนศาสตร์อย่างแน่นอน ฉันจึงหนุนใจทุกๆคนว่าให้ศึกษาและทำความเข้าใจศาสนศาสตร์สมัยใหม่ให้ดี ผู้คนมากมายได้ยินศาสนศาสตร์ที่เรียกว่าศาสนศาสตร์การแทนที่ ศาสนศาสตร์แห่งพันธสัญญา ศาสนศาสตร์ยุคพันปี ศาสนศาสตร์แห่งการครอบครอง และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งศาสนศาสตร์เหล่านี้สอนว่าคริสตจักรได้มาแทนที่อิสราเอลเรียบร้อยแล้ว และพระเจ้าได้ทรงทอดทิ้งอิสราเอล ประชากรของพระองค์ เหตุเพราะความไม่เชื่อฟังของพวกเขา อาวุธที่มีประสิทธิภาพเพียงอย่างเดียวคือการอธิษฐาน ผู้คนมากมายต้องทนทุกข์ทรมานนับแต่วันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา สื่อหลักนั้นแสดงความสัตย์ซื่อเพียงเล็กน้อย ซึ่งเผยให้เห็นถึงจิตใจและการกระทำที่มืดมนและไร้ความเมตตา เหมือนอย่างชาวอันธพาลของกลุ่มก่อการร้าย เรามีอาวุธเพียงสิ่งเดียวในคลังแสงของเรา นั่นคือการอธิษฐาน และเหนือสิ่งอื่นใด คือการอธิษฐานร่วมกันในพระวิญญาณ คำอธิษฐานจากธรรมาสน์ คำอธิษฐานจากเว็บไซต์ วิทยุโทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต คำอธิษฐานเพื่อช่วยตัวประกันผู้บริสุทธิ์ แม้ว่าดูเหมือนตอนนี้จะสายเกินไปแล้วก็ตาม คำอธิษฐานเพื่อผู้บริสุทธิ์ที่ติดอยู่ในสงคราม คำอธิษฐานเพื่อทหารที่พยายามปลดปล่อยเชลยให้เป็นไท และคริสตจักรทั้งหลาย ผู้เชื่อมากมาย ต้องการให้คริสตจักรต่อสู้ในความพยายามนี้ มีผู้คนมากมายเบื่อหน่ายกับความเงียบงันของคนเลี้ยงแกะ โลกของเรากำลังผันผวนอย่างหนัก โลกกำลังโกรธเกรี้ยว โลกกำลังมุ่งไปในทางที่ชั่วร้าย ถึงเวลาคริสตจักรจะต้องยืนหยัดอย่างชัดเจนในจุดยืนที่ถูกต้อง ถึงเวลาที่คริสตจักรจะต้องลุกขึ้นออกจากศาสนศาสตร์ทั้งหลายที่ไม่ถูกต้อง แม้ว่าศาสนศาสตร์จะบอกให้ลดอิสราเอลให้เหลือน้อยที่สุด และทำให้ความทุกข์ทรมานของชนชาตินี้เป็นเพียงเรื่องชายขอบ ซึ่งพระเยซูจะไม่มีทางทำเช่นนั้น ฉันควรจะออกจากคริสตจักรเมื่อใด แขกรับเชิญในรายการวิทยุของฉันทุกคนกล่าวไว้ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมว่า หากคริสตจักรยังไม่ยอมในเรื่องนี้ ก็ถึงเวลาที่จะต้องจากไป พระเจ้าจะไม่สามารถอวยพรที่ประชุมนั้นได้ หากชั่งบนตาชั่ง แล้วพบว่ายังขาดอยู่ ในดาเนียลบทที่ 5 ข้อ 27 ถึงเวลาแล้วที่แกะจะต้องก้าวไปสู่ทุ่งหญ้าเขียวสด และเกิดผลในฝ่ายวิญญาณมากขึ้น บางทีนี่อาจจะเป็นตัวแบ่งแยกคริสตจักรครั้งใหญ่ คริสตจักรจะยืนหยัดเพื่ออิสราเอลหรือต่อต้านเธอ คุณจะอยู่ฝ่ายไหน อิสราเอลจะต้องกลายเป็นศิลาหนักแก่บรรดาชนชาติทั้งหลาย ตามในพระธรรมเศคาริยาบทที่ 12 ข้อ 3 แต่พระเจ้าจะทรงทำลายทุกประชาชาติที่มาต่อสู้กับเยรูซาเล็ม ในพระธรรมเศคาริยาบทที่ 12 ข้อ 9 แน่นอนว่าคุณต้องการที่จะอยู่ฝ่ายเดียวกับพระเจ้า ในปี 2024 นี้ ฉันอธิษฐานให้ผู้เชื่อและผู้นำทั้งหลายยืนหยัดต่อสู้กับความชั่วร้าย เพราะโลกส่วนใหญ่จะเรียกความชั่วร้ายว่าความดี ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 5 ข้อ 20 และความชั่วร้ายกำลังแพร่กระจายไปทั่วโลกราวกับมะเร็งร้าย ในขณะที่โลกกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ 7 ปีกลียุคแห่งความทุกข์ยากลำบากครั้งยิ่งใหญ่ แปลและเรียบเรียงจากบทความของอาจารย์แจน มาร์เคิล
อ่านโดย ชัญญา ติ๋วตระกูล